เหลือกันตรงนี้วัดกัน 1-1
เอาแล้วโอ้เหมือนฉากเขียนในหนังเลยครับถ้านี่จริงๆถ้าเป็นรอบชิงเนี่ย AT 1-1 ชนะคือคว้าแชมป์เลยนะครับ
โอ้โหมาแล้ว
ออนไฟกับสมิธครับ
กอดคอกันมากอดคอกันไปแล้วออนไฟกะเอาหัวหรือเปล่าแล้วสมิธมีลูกซองแล้วซองทั้งคู่ออนไฟไว้ใจได้หรือเปล่าแล้วยิงนี่ให้สเก็ตยิงสเก็ตโดนไป7 damage เอาแล้วยื้อวัดใจคนดูใครดีโอกาส Booyah ของเขาครับสำหรับทีมฟอลคอนและอาร์เทมิสและยื้อกันมาไปเก็บของก่อนสมิธเก็บของโอ้โหแล้วเริ่มรวยออนไฟตามหลังมาค่อยๆเช็คกันไปรอจังหวะแล้วยิงใบโอ้โหออนไฟไม่มี skill ครับโดดใบแบบนี้วัดกันที่ความคมแล้ววางกระเบิดรอออนไฟโดนเปิดหลังก่อนเอาแล้วก็เม็ดแรกและตรงนี้สมิธมีไนลีด้วยโอ้โหเอาแล้วยื้อเลือดแล้วครับจังหวะนี้วนไปวนไปใช้หน้ากากเหลืองใช้หน้ากากเหลืองยื้อไอ้วอก่อนแล้วเลือดจะหมดตรงนี้พันยามาเขาพยายามจะเจาะกับสมิธเจาะสมิธเจาะสมิธเจาะโอ้แล้วออนไฟไม่ได้พันยาและลงไปออนไฟ
เอาไปแล้ว อ๋อ
แล้วคว้า Booyah ออสการ์หน้าพังตรงนี้โอ้โห และเรียบร้อย Booyah ออนไฟ ยิงยับสับแหลก
จังหวะใบหายพอดีครับเหลือเชื่อครับยื้อจนใบ หมดคูลดาว
โอ้โหใจจะวายทั้ง